ก็ทำอย่างนั้นมาจน อาการมันทุเลาขึ้น ก็เริ่มไปทำงานได้ แล้วก็ไม่นานมากแต่ก็จำไม่ได้จริงๆค่ะว่ามันหายไปตอนไหนอาการนั้นนะคะมันก็หายไปเลยแล้วก็มีมันก็ไปทำงานปกติเลยค่ะคือ อาการที่มีเลือดออกตรง เลือดออกก็หายไปเลยค่ะคือมันหายไปแล้วก็กลับมาสามารถกลับมาถ่ายท้องได้ปกติเหมือนไม่เคยได้เป็นอะไรแล้วก็ สวัสดีค่ะชื่อเอนะคะมาจากอำเภอปากพนัง เอเป็นคนที่ตั้งแต่ม.ปลายชัดเจนในตัวเองมากรู้ตัวว่าฉันจะใช้ชีวิตของตัวเองฉันจะไม่มีลูกฉันก็เลยเลือกใช้ชีวิตของตัวเองมาตลอดมีความเพียรในการไปหาร้านอร่อย <laughs> เดินนั่งรถข้ามจังหวัดก็ไปค่ะอยู่โคราชนั่งรถไปกินส้มตำอยู่กรุงเทพนั่งรถไปกินส้มตำที่โคราชมีความพยายามจนได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นคือน้ำหนักเกิน ก็รู้ทุกคนทักกลัวเราจะไม่รู้ว่าเราอ้วนแล้วก็ทุกคนก็ทักตลอด เราก็ซื้อเวลามาตลอดค่ะเราก็คิดว่า ยังไม่มีโรคประจำตัวใดๆยังเป็นหมูแข็งแรง ก็ซื้อเวลามาตลอดจน เมื่อ เดือนมกราค่ะก่อนที่จะมาเข้าค่ายที่วัดสนมีอาการปวดท้อง แล้วก็ถ่ายไม่ออกคือแบบเฉียบพลันนะคะซึ่งปกติไม่ใช่คนที่ท้องผูกคือถ่ายท้องปกติมาตลอดแต่อยู่ๆมันก็มีอาการปวดท้องแล้วก็ถ่ายไม่ออกแต่มีเลือดออก แล้วก็ นั่งไม่ได้ค่ะเจ็บตรงสลักเพชรตรงนี้ค่ะเจ็บแบบเหน็บๆปวดๆมันเจ็บมันนั่งไม่ได้มันรู้สึกว่ามันเป็นแรงกดทับ แต่ว่า โชคยังดีคือพี่เสาก็ชวนมาเข้าค่ายก็มาค่ายแรกที่วัดสน ความสบายใจที่ได้รับ 50% จากตอนที่เข้ามาค่ายวันแรกอ่ะ ก็พี่เขาพูดบอกว่า หายทุกโรคไม่ต้องกลัวหายทุกโรคอันนี้ก็คือสบายใจไปแล้ว 50% แล้วก็ตลอดเวลาที่เรียนรู้ทำกิจกรรมอยู่ในค่ายแล้วก็ได้ฟังบททบทวนธรรม หลายๆข้อนะคะแต่ว่าที่จำได้แม่นก็คือเมื่อที่อาจารย์บอกว่าเราต่อสู้กับโรคไม่มีแพ้มีแต่ชนะกับเสมอเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อย worst case ของเราก็คือเสมอ ก็คือทำมาตลอดจนกลับจากค่ายค่ะ ไปถึงบ้านก็ยังมีอาการปวดท้องอยู่แต่ว่าก็ทำตามไปถึงก็คือสิ่งที่ทำนะคะ ทำน้ำเขียวอะค่ะทำน้ำสมุนไพรแล้วก็ปรับอาหารเป็น3 วันแรกอะกินข้าวต้มเกลือ แล้วก็ดีท็อก ก็ยังปวดอยู่แล้วก็พอวันคือกินข้าวต้มเกลือ3 วันมันกินแล้วก็นอนค่ะรู้สึกไม่ค่อยมีแรงอาจจะเพลียจากอาการปวดท้องอะไรด้วยยังไม่ได้ใช้ชีวิตปกติคือไม่ได้ทำงานคือกินแล้วก็อยู่ในบ้านทำแค่งานบ้านเล็กน้อยอะไรเงี้ยรู้สึกอ่อนแรง แต่ก็ทำมาอย่างนั้นแล้วก็พอวันต่อๆไปก็เป็นแกงเลียงบ้างข้าวต้มแกงเลียงข้าวต้มแกงจืดอะไรแบบนี้ค่ะกินมาเรื่อยๆแล้วก็ยังดีท็อกมาตลอดแต่ว่าหลังมื้ออาหารก็คือกินเอา ช้อนตักผงถ่านมาแล้วก็ใส่ปากแล้วก็กินน้ำตาม ก็คือทำอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าปัวซ่าอะไรอย่างอื่นคือคิดไม่ออกมันปวดมันอ่อนแรงมันไม่ได้อยากทำอะไรเลยมันก็เลยแบบว่าทำที่จำได้ว่าตัวเองก็ทำแค่นั้นแต่ว่ามีตอนหัวรุ่งอะลุกขึ้นไปเดินเป็นคนชอบเดินหัวรุ่งใส่เพลงครอบหูคือเพลงก็เพลงทางโลกทั่วไปเนี่ยค่ะ ครอบหูฟังแล้วก็ไปเดินหัวรุ่งก็เดินเร็วเหมือนอย่างที่ทำเนี่ยค่ะ ก็ทำอย่างนั้นมาจน อาการมันทุเลาขึ้น ก็เริ่มไปทำงานได้ แล้วก็ไม่นานมากแต่ก็จำไม่ได้จริงๆค่ะว่ามันหายไปตอนไหนอาการนั้นนะคะมันก็หายไปเลยแล้วก็มีมันก็ไปทำงานปกติเลยค่ะ คือ อาการที่มีเลือดออกตรง เลือดออกก็หายไปเลยค่ะคือมันหายไปแล้วก็กลับมาสามารถกลับมาถ่ายท้องได้ปกติเหมือนไม่เคยได้เป็นอะไรแล้วก็กลับมาแค่อ้วนเฉยๆอ้วนแบบ <laughs> อ้วนแบบแข็งแรง แล้วก็ตัวเองมีความคือตั้งแต่ที่ออกจากค่ายตั้งแต่ที่อยู่ในค่ายจนออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมันมีความศรัทธาค่ะเพราะว่าที่บ้านตอนนั้นคือรบเร้าว่าต้องไปหาหมอแล้วแหละในใจเราก็คิดว่ามันต้องเป็น โรคร้ายแรงแต่เราไม่อยากให้หมอมาบอกเพราะเราคิดว่าถ้าเขามาบอกตอกย้ำเราว่าฉันเป็นฉันก็จะทำใจไม่ได้ฉันก็จะวิตกกังวล ไม่ต้องบอกก็ได้ถ้ามันเป็นก็ให้มันอยู่เงียบๆข้างในอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเรามีหมอแล้วคือทางเนี้ยก็คือหมอของเราเราก็จะทำไปโดยที่ไม่รับรู้ว่าฉันเป็นอะไรก็ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาบอกก็ทำมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนเรา พอ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา <laughs> พอดีขึ้นก็กลับไปใช้ นิสัยเหมือนเดิมก็คือแบบ จะกินผักแค่จะกิน ก็ไม่ได้กินเจไม่ได้อะไรคือไม่ได้คิดว่าจะต้องกินแบบรูปแบบไหนแต่จะไม่กินเนื้อสัตว์วันจันทร์ วันพระแล้วก็วันที่อย่างวันปิยมหาราชวันอะไรวันสำคัญอะไรแบบนี้ค่ะ แค่นั้น แต่ว่า วันจันทร์วันเกิด แล้วก็ <laughs> เพราะเราตอนนี้ก็พูดได้อย่างซื่อสัตย์ว่ายังเลิกกินเนื้อสัตว์แบบถาวรไม่ได้เราก็เลยเอาแค่นั้นก่อนไม่อยากจะไปกดดันตัวเองมากเพราะว่าเราก็ยังอยากไปใช้ชีวิตอยู่ <laughs> แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นมีค่ายแต่ว่าใจจริงอ่ะอยากจะมาศึกษาเนี่ยค่ายอยากมาเก็บค่ายให้เยอะๆที่สุดแต่เราก็ยังมีภาระทางครอบครัวอยู่อะค่ะเราก็เลยมีความสะดวกในค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่สองค่ะ แต่ว่าก็มีพี่สาวเนี่ยค่ะเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ได้มาพบมวลหมู่มิตรดี ก็รู้สึกว่านี่คือเส้นทางที่เราเลือกแล้วถึงเราจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์ไปค่ะ
โดยรวมรู้สึกดีขึ้นไหมคะหลังจากปฏิบัติแล้วทั้งใจทั้งกาย
คือความรู้สึกอะดีมากค่ะ ดีมากดีไม่มีตรงไหนไม่ดีเลยมีความเชื่อมั่นและมีความสบายใจ แต่ในทางกายก็ยังเอาน้ำหนักลงไม่ได้มันก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพที่ยังไม่ดีพอคือยังแบกน้ำหนักอึดอัดเหนื่อยง่าย
เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนหมูเด้งด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนะน้ำหนักเนี่ย มันจะผอมหรือจะอ้วนสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเราสามารถอยู่กับมันได้แล้วเราก็ปรับสมดุลไปเรื่อยๆลงบ้างขึ้นบ้างไม่เป็นไรให้พอใจกับสิ่งที่มันมีอยู่ เนาะ
ที่สำคัญคือเราไม่พอใจ
เราไม่พอใจ
เรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาตอนนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะก็คือพุง
พุง
ใช่ค่ะอย่างอื่นชีวิตก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่เรามีปัญหาตรงนี้มีปัญหาที่ความอยากกินโน่นนี่มีปัญหาที่เรา ยังไม่นิ่งยังเดี๋ยวก็แบบเฮ้ยร้านนี้เกิดใหม่ในเมืองยังไม่ได้ไปอะไรแบบนี้
ค่ะไม่เป็นไรมีปัญหาน่ะดีแล้วจะได้มาบ่อยๆนะเพราะปัญหาก็คือปัญญานะถ้าไม่มีปัญหาจะไม่มาดังนั้นต้องมีปัญหานั่นแหละถูกแล้วนะเก็บปัญหาไว้ก่อนค่อยมา
แต่อยากจะบอกว่า มีความตั้งใจมากๆแต่จะต้องใช้เวลาในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนานเท่าไหร่คือบอกไม่ได้แต่อาการปวดท้องและอาการที่เล่ามาทั้งหมดนั้นน่ะเหมือนกับเขา
ค่ะ
shot feel เรามากจากที่ชีวิตเรากินดีกินอร่อยของเรามาตลอดแล้วอยู่ๆมันมีอาการแบบนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราถูก shot feel มากแล้วมันเหมือนกับการยื่น notice แบบเตือนว่ามึงระวังตัวอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่เป็นสัญญาณเตือนนะว่าอ๋อมันเกินแล้วเขาเรียกว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมดีค่ะถือว่าดี สู้ต่อนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ